ขอเรียนเชิญนะคะ นักสร้างสรรค์ท่านถัดไปของเราคุณรัฐเปลี่ยนสุขนะคะ เป็น Design Director จาก Once in a Wild ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีครับ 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 ครับโครงการ Once in a Wild นะครับ เป็นโครงการที่แก้ไขปัญหาปลายน้ำจากกรุงเทพมหานครสู่จังหวัดนครนายกนะครับ แน่นอนครับ เราอยู่ในเทศกาล Bangkok Design Week และเราก็บางครั้งเราก็ลืมไปว่าดีไซน์คืออะไรนะครับ ดีไซน์เกิดขึ้นมาเมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับ อาชีพดีไซเนอร์เกิดขึ้นมาเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญหลายแขนงมาใช้ในการแก้ไขปัญหา แต่ในปัจจุบันนะครับ ปัญหาไม่ได้ซับซ้อนแค่เป็นปัญหาของวัตถุ เป็นปัญหาของสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย และอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่กำลังจะ challenge ดีไซเนอร์ว่าพวกเรามีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะใช้วิชาชีพของเราในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นได้หรือไม่นะครับ และวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงหนึ่งในปัญหาที่สำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร และไม่ค่อยมีคนสนใจ แล้วก็เก็บไว้เป็นปัญหาที่อยู่ใต้พรมของเรานะครับ นั่นก็คือปัญหา wildlife trafficking กรุงเทพมหานครเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญของโลกที่มีการค้าขายสัตว์ป่าเยอะที่สุดในโลกนะครับ อีกเมืองหนึ่งนะฮะ แล้วการค้าขายสัตว์ป่าพวกนี้เนี่ยเราพบในสภาพไหนบ้าง เราพบในสภาพที่สด เราไปที่ไหนจตุจักรเราเจอสัตว์ป่าจตุจักรเราเจอทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เราเจอทั้งนก ทุกคนเห็นหมดเลยครับ หรือแม้กระทั่งในสภาพที่แห้งก็คือซากสัตว์ อยู่ขายไปในตลาดร้านอาหาร ร้านอาหารจีน หรือในตลาดมืดนะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสงสารที่พี่สืบเคยพูดนะครับ ก็คือผมขอพูดเช่นเดียวกันในนามของสัตว์ป่าที่กำลังจะตาย พื้นที่ทั้งหมดนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร สัตว์ป่าที่ถูกลักลอบนำจับเข้ามาจากป่านะครับ สัตว์ป่าพวกนี้ก็อยู่เข้ามาในกรงอยู่หลังรถพิกอัพ และหลังจากที่จับสัตว์ป่าพวกนี้ไปเจ้าหน้าที่ค้นพบแล้ว เจ้าหน้าที่ตรวจสอบจับกลุ่มได้ สัตว์ป่าพวกนี้ไม่ได้ปล่อยเข้าป่านะครับ กลับไปอยู่ในกรงที่อยู่ในสวนที่ช่วยเหลือดูแลสัตว์ป่าเหมือนเดิม จนกระทั่งเมื่อไหร่ จนกระทั่งคดีความหมด แล้วใครเป็นคนเป็นทนายไปต่อสู้ให้กับสัตว์ป่าพวกนี้ นั่นหมายความว่าหลายชีวิตต้องจบชีวิตลงในกรงนะครับ นอกจากนั้นนะครับ นอกจากสัตว์ป่าที่ค้นพบแล้วยังมีปัญหาอีกกลุ่มหนึ่งที่ขึ้นมาก็คือกลุ่มของ Alien Species ซึ่งเราเพิ่งได้ข่าวกันไปสดๆร้อนๆกันใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของตัวอีกัวน่านะครับ สัตว์น้ำนก ไม่เท่านั้นนะครับ คุณทราบไหมครับว่าเสือนะครับที่เราไปถ่ายรูปกันในวัด ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้า พวกนี้นะครับ เมื่อเขา จับเก็บเข้ามาโดยเจ้าหน้าที่ภาครัฐแล้ว เสือพวกนี้นะครับไม่สามารถปล่อยกลับเข้าไปในป่าได้ ไม่ใช่เพราะว่าเนื่องจากก็เขาโดยเลี้ยงดูโดยมนุษย์ แต่คือเขาคือ alien species เขาเป็นเสือกลุ่มเบงกอลเขาไม่สามารถที่จะ train หรือปล่อยกลับเข้าไปใน พื้นที่ของป่าได้ แต่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการที่จะ ปล่อยกลับเข้าไปในป่าเลยครับ เพราะปัจจุบันนะครับ สัตว์ที่ถูก เก็บกลับเข้ามานะครับในพื้นที่ของศูนย์ช่วยเหลือดูแลสัตว์ป่าที่ 1 จังหวัดนครนายกเนี่ย มีสัตว์ทั้งหมด 1,410 ตัว เจ้าหน้าที่ที่ได้รับเงินเดือน 4 ท่าน และอีก 12 ท่านนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นรายจ้างรายวัน 1,440 ตัวกับพนักงานทั้งหมดไม่มีปัญญาหรอกครับ ที่จะไปทำ ภารกิจในการช่วยเหลือดูแล และปล่อยสัตว์กลับคืนเข้าไปในป่า เอาแค่เลี้ยงสัตว์ทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ได้ก็ถือว่าลำบากยากเย็นมากแล้วนะครับ นี่ยังไม่ผสมกับปัญหาที่ปัจจุบันเนี่ยเราทำเรื่องของปัญหาการลุกล้ำป่า ผมเคยเข้าไปในจังหวัดตากพบว่ามีการทำไร่เลื่อนลอย เข้าไปในพื้นที่ป่าจนกระทั่งให้พื้นที่ป่าเป็นที่เสื่อมโทรมแล้วยังไงกันต่อครับ ก็ออกโฉนด แล้วใครเป็นคนซื้อก็คนที่มีอิทธิพล และเหตุผลนี้นะครับที่ทำให้เห็นว่าปัจจุบันครับเราเห็นข่าวช้างเข้ามาบุกรุกพื้นที่ ลิงที่ออกมาหากินไม่ได้ และปัญหาของลิงก็คือเป็นปัญหาที่สำคัญมาก เพราะลิงพวกนี้นะครับเป็นสัตว์ที่ฉลาด คุณคิดว่าเอ้าไปจับลิงกลับมาสิจากลพบุรี เอาไปปล่อย เอาไปฝึก เอาไปไว้ในภูเขา เขาไม่ไว้ในภูเขานะครับเขาฉลาด เขาก็พยายามหาอาหาร เขาก็ลงมาหาอาหารในพื้นที่ชุมชน นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่จับเขาไปปล่อยในป่า ก็กลายเป็นมาบุกรุกพื้นที่ของชุมชนรอบๆป่า นั่นก็เลยทำให้เป็นปัญหาว่าสัตว์พวกนี้จะต้องถูกกักขัง ลิงที่มาที่ล่าสุดนะครับจากจังหวัดลพบุรีมากัน 200 ตัว มีกรงขนาดใหญ่อยู่ 10 กรง กรงเริ่มเสื่อมโทรมปัญหาเกิดยังไงครับ จาก 10 กรงเหลืออยู่ 4 กรงเหลืออยู่ 5 กรงทำให้ลิงเปิดพื้นที่คับแคบ สุดท้ายเขาก็กัดกันตีกันแล้วก็ตายในพื้นที่กักขัง อันนี้นะครับยังเป็นปัญหาที่เราค้นพบกันว่าปัจจุบันเมื่อวันสองวันนี้เราเพิ่งเจอสิงโตที่ชลบุรีใช่ไหมครับ สัตว์พวกนี้ก็เป็นอีกสัตว์กลุ่มหนึ่งที่น่าสงสาร เพราะว่าหลังจากที่เขาถูกใช้งานในโซเชียลมีเดียลง TikTok ลง IG เสร็จแล้ว เบื่อดูแลไม่ได้ สัตว์เกิดอาการ aggressive แล้วทำยังไงก็เอามาให้เจ้าหน้าที่ดู เวลาที่ผมเข้าไปในพื้นที่ครั้งแรกในพื้นที่นี้นะครับ ผมพบว่ามันมีกรงหมาจิ้งจอกเล็กๆ หมาจิ้งจอกนี่วิ่งกันดีใจใหญ่เลย ผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมหมามันจอกปกติมันควรจะต้องกลัวคนทำไมมันดู exciting เขาบอกว่าหมาจิ้งจอกตัวนี้คิดว่าผมเป็นเจ้าของ แล้วเขาวิ่งเพื่อดีใจเขานึกว่าเจ้าของมาเยี่ยม และสัตว์พวกนี้เป็นยังไงครับ เขาไม่ได้ปล่อยกลับเข้าป่าได้นะครับ เพราะว่าคนเลี้ยงและสุดท้ายเขาก็ต้องตายอยู่ในกรง ครับผมถึงบอกว่าโครงการของเราเนี้ยเป็นโครงการที่แก้ปัญหาที่ปลายน้ำซึ่งปัญหาทั้งหมดต้นน้ำเกิดขึ้นมาในพื้นที่ที่เรามองเห็นแต่เราละเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็เลยร่วมกันกับกลุ่มนักออกแบบนะครับทั้งหมด 8 ท่านนะครับมาช่วยกันบรรเทาปัญหาที่จะเกิดขึ้นมา มีใครสักคนสามารถที่จะเข้ามาช่วยมือมาเป็นคนยื่นมือช่วยกันแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่นะครับโครงการ Once in a Wild นะครับก็ร่วมกับนักออกแบบทั้งหมด 8 ท่านนะครับแล้วก็เราก็มานั่งคุยกันมานั่งคิดตริตรองกันนะครับผมเป็นหนึ่งในนักออกแบบทั้งหมดแล้วก็ได้ความช่วยเหลือจากทาง CEA นะครับที่เข้ามามองเห็นถึงปัญหาที่สำคัญครั้งนี้นะครับและในขณะเดียวกันก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งกับสถานที่ของอัตตาแกลเลอรี่เพราะว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เราจะมองหาทุนสนับสนุนเพื่อทำโครงการและก็ทำระบบสาธารณูปโภคผ่านการ จำหน่ายผลงานศิลปะในครั้งนี้นะครับโดยที่โครงการของเราเนี่ยครับเราได้ศิลปินทั้งหมด 8 ท่าน จัดแสดงผลงานเป็นระยะเวลา 1 เดือนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับในการออกแบบผลงานแล้วก็หารายได้เพื่อทำอะไรบ้างเรามองปัญหาที่ปัญหาเร่งด่วนที่สุดของศูนย์นี้ปัญหาที่1นะครับก็คือสัตว์ป่าไม่มีน้ำใช้ไม่มีระบบน้ำประปาเขาอยู่ในซอกหลืบเล็กๆเวลาที่เจ้าหน้าที่จะเอาน้ำให้สัตว์ป่าเขาก็ต้องขับรถไปในเขื่อนตักน้ำสูบน้ำมาแล้วเอามาให้สัตว์ป่าแล้วสัตว์ป่ามีอะไรมีทั้งเสือหมีหมาจิ้งจอกนากสัตว์ป่าต้องการน้ำที่บริโภคดูแลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนั้นโครงการแรกของเราก็คือการหาระบบโซลาร์เซลล์เจาะน้ำบาดาลให้กับโครงการของศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่จังหวัดนครนายก นะครับส่วนโครงการที่2ก็อย่างที่บอกมาก็คือเรื่องของลิงนะครับลิงที่มีความแออัดเราก็ต้องใช้เงินเนี่ยที่เราได้มาในการซ่อมแซมตัวกรงของลิงเพื่อให้ลิงมีพื้นที่ที่มีขนาดเยอะขึ้นลดความแออัดแล้วก็ลดการบาดเจ็บล้มตายของลิงในพื้นที่และหากเป็นไปได้นะครับเราก็คิดว่าเงินที่เราได้ใช้ทั้งหมดเนี่ยอีกหนึ่งโครงการเราจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการซ่อมกรงเสือแล้วก็กรงหมีเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อันตรายต่อพนักงานและเจ้าหน้าที่มากโดยในโครงการของเราครับเราจัดเป็น bullet ว่าสิ่งสำคัญปัญหาแรกปัญหาที่1ปัญหาที่2ปัญหาที่3ที่ต้องการการช่วยเหลือเร่งด่วน และในวันที่เปิดงานไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทั้งแขกผู้ร่วม เข้ามาเป็นแขกผู้มีเกียรติแล้วก็คนที่เข้ามาชมงานเราก็สามารถจะ raise fund ไปแล้วได้ที่ 150,000 บาทนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดนี้นะครับเรากำลังพูดถึงประเทศไทยที่เป็นประเทศท่องเที่ยวเราพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ของไทยคือการท่องเที่ยวแต่เราลืมไปว่าเบื้องหลังการท่องเที่ยวมันคือเงาสีดำก็คือการทารุณกรรมสัตว์ป่า สัตว์ป่าที่ถูกใช้งานช้างที่หลังหักเพราะใช้งานไม่มีวันพักวันผ่อนนะครับ ตัวของเวลาเราไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกเราเห็นงูเหลือม เราเห็นนางอายที่เป็นสัตว์กลางคืนแต่ถูกเอามาใช้ถ่ายรูปตอนกลางวัน เราเห็นว่ามีการรักเสือให้เสือ ให้คนสามารถป้อนนมเสือได้ ถามว่าธุรกิจพวกนี้จะทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ของการท่องเที่ยวของประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าได้หรอครับ มันเหมือนกับเราอ่ะมีเสี้ยนตำอยู่ที่เท้าทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าไม่ได้ และเราเองก็ไม่สามารถยืนอย่างมั่นคงอยู่ท่ามกลางประเทศนานาชาติได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าปัจจุบันนี้เรากำลังมีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เราควรใช้ซอฟต์พาวเวอร์นี้ให้เป็นประโยชน์ โดยการที่เปลี่ยน เมืองนะครับ คุณอาจจะมองว่า กรุงเทพและจังหวัดนครนายกเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน จังหวัดนครนายกอาจจะเป็นพื้นที่ที่ดูแลสัตว์ป่าที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ก็ได้ เช่นเดียวกับที่ออสเตรเลีย และผมคิดว่าสิ่งนี้นะครับจะทำให้ ประเทศไทยและซอฟต์พาวเวอร์ไทย แก้ไขภาพลักษณ์ของการค้าสัตว์และการทารุณกรรม และผมคิดว่านะครับ วันหนึ่งนะครับเราก็จะอยู่ร่วมกัน แล้วก็เราสามารถที่จะดำเนินนโยบายของประเทศชาติ โดยที่ไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องหลบเลี่ยงตัวปัญหาจริง ๆ และสามารถที่จะ attack ที่ตัวต้นปัญหาได้ เพราะฉะนั้นโครงการ Once in a Wild นะครับ กรุงเทพปัญหา solution และการแก้ไขปัญหาที่ปลายน้ำหวังว่าวันหนึ่งนะครับ เราจะแก้ปัญหาได้ที่ต้นน้ำกันอย่างจริงจังครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณและขอเสียงปรบมือให้กับคุณรัฐเปลี่ยนสุขนะคะ จากโครงการ Once in a Wild ค่ะ เป็นโครงการที่น่าสนใจมาก ๆ ไป เชิญชวนศิลปิน แล้วก็นักออกแบบมาร่วมสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อหารายได้ไปช่วยให้กับสัตว์ป่า แล้วก็สัตว์พิการที่จังหวัดนครนายกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ครับผม
ค่ะ ท่านใดในห้อง auditorium มีคำถามอยากจะสอบถามกับคุณรัฐเพิ่มเติมเรียนเชิญได้เลยนะคะ มีไหมคะ เรายังมีของรางวัลนะคะ เป็นเข็มกลัดแจกเป็นที่ระลึกให้ทุกท่านอยู่นะคะ ถ้าไม่มีขออนุญาตขยับไปที่ คำถามจากทางออนไลน์ค่ะมีหนึ่งข้อด้วยกันนะคะ หลังจากโครงการนี้จบลงค่ะ จะมีการต่อยอดรูปแบบกิจกรรมไปช่วยเหลือประเด็นอื่น ๆ เพิ่มเติมไหมคะ
จริงๆก็อยากจะให้โครงการนี้ สามารถ raise fund ได้ครบ แล้วก็เราจะเข้าไปทำระบบจริงๆนะครับกับที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าให้เห็นผลก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วเราหลังจากนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าเราในเชิงของนักออกแบบ แล้วก็คนตัวเล็กในวงการเนาะ
ค่ะ
ก็อยากจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการผลักดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แล้วเปลี่ยนสักทีครับให้เมือง ที่เป็นเมืองอย่างเช่นเมืองเกษตรกรรม หรือว่าเมืองที่อยู่ใกล้กับเขาใหญ่อยู่ใกล้กับยูเนสโก Park
ค่ะ
ได้กลายเป็นพื้นที่ที่ดูแลสัตว์จริงๆให้คนกับสัตว์อยู่ร่วมกันได้ครับ
อืม อือฮึนะคะก็ประมาณนี้นะคะ เท่าที่ไปเห็นมายังมีประเด็นปัญหาอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่จากที่ list มามีเรื่องของ
โอ้ย
เรื่องน้ำเยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะแยะมากมายเลยครับเอาง่ายๆครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เบนสายตาไปจากปัญหาที่มันมองเห็นเนี่ยเราก็สามารถจะแก้ไขปัญหาได้จริงๆเราไม่เบนสายตาไปจากตลาดจตุจักรที่อยู่ในกรุงเทพเราไม่เบนไปสายตาไปจากการค้าขายอาหารหรือซากสัตว์ที่ทำเป็นยาผมว่าปัญหามันจะถูกการแก้ไขได้ตรงจุดจริงๆครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ในช่วงนี้ขอบคุณคุณรัฐมาก ๆ ค่ะ จากโครงการ Once in a While ขอเสียงปรบมือให้คุณรัฐด้วยนะคะ